มาดูความยุติธรรมของไอ้พวกบอทส้นตีนนะครับ ดู ไอ้เหี้ยไม่ยิงมันไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่ยิงมันน่ะ แล้วกูอ่ะ กูที่หลบอยู่นู่นหลบอยู่นี่ไอ้เหี้ยยิงทะลุมา ไอ้เหี้ยนี่อยู่ข้างล่างเสือกไม่ยิง ต้องรอจนมันยิงมึงถึงจะรู้ ส่วนกูแอบอยู่ในห้องพวกมึงยังรู้ ดู ดูดิ ไอ้เหี้ย กูต้องคานหลบบอทอะไอ้เหี้ยเสือกไปเจอคน เรียบร้อยเลย ส่วนบอทก็ไม่ฆ่าไอ้เหี้ยนี่เลยนะเห็นไหมน่ะ เห็นไหมบอทด้วย คืออะไรอ่ะเกม ไอ้เหี้ยที่กูมึงเห็นตั้งแต่ นู่นอ่ะไอ้เหี้ยกูเพิ่งเกิดอ่ะกูเกิดเพิ่งเห็นเลยอ่ะดูไอ้เหี้ยนี่ดิ ไม่แฟร์ไอ้สัสเกม อะไรวะไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างล่างไม่ยิงมัน กูอยู่ข้างบนแม่งเสือกไล่ยิงกูกูต้องคานหนี กูก็ยังมาเจอคนที่อยู่ข้างล่างที่บอทไม่ยิงอีก มันอยู่ตรงบันไดเลยนะเว้ย แล้วเงียบมากอ่ะ แล้วมันก็อยู่ตรงกลางมันไม่เห็นหรอก ส่วนกูคานอยู่ข้างบนมันเสือกเห็น เออเกมดีเหมือนกัน เจริญเจริญนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย บอทไม่อยู่ฝั่งมันแหละไอ้เหี้ยกูจะใส่ เดี๋ยวจบ